สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครชะตาหงส์ใน EP ที่ 7 ถึง EP ที่ 11 ที่ใช้ในวันจันทร์ที่ 24 มีนาคมจนถึงวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ สิงห์พาเหมหงส์และทุกคนมาเที่ยวที่บางปูเพื่อผ่อนคลาย ทำให้เหมหงส์มีโอกาสที่ได้อยู่ตามลำพังกับสิงห์ เหมหงส์รู้สึกเป็นห่วงสิงห์ที่สิงห์มีอาการวิงเวียนหลังจากที่สูดดมต้นไม้ของยายบัวบานเข้าไป เหมหงส์รู้สึกแปลกใจว่าแล้วก็สงสัย ดอกไม้ที่สิงห์มีอาการแบบนี้ อาจจะเป็นชนิดเดียวกันที่ทำให้พ่อไกรสรมีอาการป่วยทำให้เหมหงส์พยายามจะสอบถามถึงดอกไม้ปริศนานี้ ว่าคือดอกไม้อะไรทำไมถึงได้มาปลูกที่บ้านของคุณสิงห์ได้ ถ้ามันเป็นอันตราย เหมหงส์บอกกับสิงห์ว่า ถ้าเจอดอกไม้นี้อีก ขอให้สิงห์ถ่ายรูปมาให้ดูด้วย ซึ่งสิงห์เองก็ไม่รู้จักมาก่อน แล้วก็ยอมรับว่าเขารู้ว่าดอกไม้นี้ยายบัวบานเป็นคนปลูก หงจึงขอให้สิงห์เล่าเรื่องยายบัวบานว่าคือใครทำไมถึงได้มาอยู่บ้านคุณสิงห์ได้ ยายบัวบานก็ไม่ใช่ญาติมันแปลก สิงห์เองก็ไม่รู้เหตุผลของแม่ สิงห์เดินไปซื้อไอศครีมมาให้หงกิน ระหว่างที่หงกำลังเพลิดเพลินอยู่การให้อาหารนก หงขอบคุณสิงห์ ทั้งสองคนหยอกล้อกันกินไอศครีมกันไปทำให้ความสัมพันธ์ของเหมหงและสิงห์ก็เริ่มก่อตัวเป็นความรัก เมื่อกลับมาที่บ้านทำให้สิงห์กับตรีภูมิอยากจะรู้ว่ายายบัวบานปลูกต้นอะไร จึงแอบเข้ามาในกลางดึก เพื่อมาแอบดูและจะถ่ายรูปออกไปให้เหมหง แต่เมื่อมาถึงก็ไม่ได้เจอกับต้นดอกทองโยนี้แล้ว นกยุงได้ขับรถพายายดวงและยายบานเย็นมาที่บ้านของสิงห์ เพราะวันนี้เป็นวันที่ยายดวงและยายบานเย็นจะมารับหน้าที่ดูแลไกรสรและย่าบุหงาที่บ้าน ซึ่งยายดวงจะต้องดูแลและค้างคืนที่บ้านตลอด 5 วันทำให้นกยุงช่วยขนกระเป๋าเสื้อผ้าของยายดวงและยายบานเย็นลงมาจากรถ คนดูแลบ้านเมื่อเห็นยายดวงมาก็รีบมาช่วยยกของ และได้พายายดวงให้เข้ามาในบ้าน ก่อนที่จะมานั้น เหมหงได้แอบรู้มาว่ามณีจันทร์และยายจำปายอมที่จะส่งศึกทำให้ยายดวงมาเป็นคนดูแลไกรสรเป็นแผนที่ยายจำปาคิดทำให้มณีจันทร์สามารถล้วงความลับของพวกวันดีว่ามีเหตุผลอะไรที่จะมาทำงานที่นี่ ทั้งที่พวกของวันดีก็น่าจะต้องโกรธไกรสรทำให้ยายดวงคิดว่าถ้าทางมณีจันทร์มีแผน คิดจะทำดีด้วยงั้นพวกเราก็ต้องทำให้พวกมณีจันทร์ตายใจว่าพวกเรายอมมาแล้วมณีจันทร์จะได้ไม่รู้ แม้ในใจจะยังคงเกลียดและไม่ชอบหน้ามณีจันทร์ก็ตาม ยายบัวบานที่เป็นคนดูแลย่าบุหงาเป็นคนพายายดวงและยายบานเย็นมาที่ห้องของย่าบุหงาและไกรสร ระหว่างที่ยายบัวบานพามานั้น ยายบานเย็นก็เกือบจะพลาดทำให้ยายดวงต้องรีบห้ามว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวพวกมันจะรู้ว่าพวกเราแกล้งหลอกพวกมณีจันทร์ ยายบัวบานเรียกให้ยายดวงมาเร็วๆ ทำให้ยายดวงและยายบานเย็นทำตัวให้เป็นปกติยิ้มเอาใจ ตามยายบัวบานมา ยายบัวบานสั่งให้ยายดวงทำหน้าที่ดูแลทุกอย่างแทนทั้งหมดและได้ออกจากห้องไปทำให้ยายดวงมีโอกาสได้คุยกับไกรสร ไกรสรเห็นยายดวงก็บอกว่าอยากจะเจอวันดีทำให้ยายดวงและยายบานเย็น บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาวันดี ยายดวงได้พาไกรสรออกมาและได้โทรไปบอกวันดีที่รออยู่ วันดีและเหมหงดีใจมากที่ยายดวงทำสำเร็จ เมื่อไกรสรหายตัวออกไปจากบ้านทำให้มณีจันทร์ยายจำปาไม่พอใจคิดว่าเป็นฝีมือของวันดีจึงตามไปเอาเรื่องที่บ้านดอกกุหลาบ ยายจำปาตรงเข้าไปต่อว่ายายดวงว่าดูแลไกรสรยังไงทำไมได้ถึงหายตัวไป ซึ่งยายดวงที่อยู่กับเหมหงสินชัยวันดีและยายบานเย็นแกล้งตกใจว่าไม่รู้ว่าไกรสรไปที่ไหนหายไปได้อย่างไรจึงเกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้นเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องแถมยายจำปายังด่าทองยายดวงวันดีทำให้ยายดวงถึงกับทนไม่ได้พุ่งเข้าไปตบยายจำปาจนล้มลงไปที่เตียง ยายดวงตบสั่งสอนไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมารังแกกันง่ายๆนี่มันหมดยุคนางเอกเจ้าน้ำตาแล้ว มณีจันทร์ก็อาละวาดหนักทำให้ยายบานเย็นฮึดสู้ทะเลาะตบตีจนเกิดศึกย่อยๆขึ้นในบ้านกุหลาบ สินชัยพยายามจะเข้ามาห้ามยายบานเย็นสิงห์รีบเข้ามาจับตัวมณีจันทร์เอาไว้และห้ามศึกไม่ให้ทะเลาะกันเพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาทะเลาะพ่อไกรสรหายไปพวกเราต้องมาช่วยกันตามหาให้เจอกันก่อนดีกว่า ทำให้ทุกคน จำต้องออกมาสงบศึกกันด้านนอกสิ่งที่เป็นห่วงพ่อกลัวเกิดอันตรายแต่พ่อมีอาการป่วยคงไปไหนได้ไม่ไกลนักสิงห์ขอให้เหมหงทุกคนช่วยกันตามหาไกรสรให้เจอ น่าจะอยู่ภายในบ้านนี้แหละ ในที่สุดก็ได้เจอไกรสร มณีจันทร์และยายจำปาเห็นพวกของวันดีรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยไกรสรมากก็รู้สึกระแวงพวกของวันดีและเหมหงกลัวว่าไกรสรจะฟื้นคืนสติกลับมาเป็นปกติ ไกรสรก็จะกลับไปหาวันดี มณีจันทร์ยอมไม่ได้ที่ต้องเสียไกรสรให้กับวันดีทำให้มณีจันทร์และยายจำปาไปขอร้องให้ยายบัวบานทำน้ำมันจากว่านดอกทองโยนีเพื่อจะมาใช้กับไกรสรอีกครั้ง ยายบัวบานไม่อยากจะทำให้มณีจันทร์อีกเพราะตอนนี้ไกรสรก็สติไม่ดีไปแล้วถ้าทำอีกมีหวังถึงตายแน่ถ้าใช้เยอะเกินไป แต่มณีจันทร์และยายจำปาขอร้องว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายไหนๆก็ช่วยกันมาตั้งแต่แรก ถ้าฉันพังยายบัวบานก็จะพังด้วยคำขู่ของมณีจันทร์ทำให้ยายบัวบานจำต้องทำน้ำมันดอกทองโยนีให้กับมณีจันทร์อีกครั้ง การตามหาพินัยกรรมที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านนั้นเหมหงก็ยังไม่รู้ว่าถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหนแม้นย่าบุหงาจะพยายามจะสื่อสารกับหงแล้วก็ตามแต่หงก็ไม่เข้าใจ ทำให้ยายดวงและยายบรรเย็นที่ดูแลย่าบุหงาอยู่คิดว่า ย่าบุหงารู้จักและคุ้นเคยกับวันดีมากถ้าได้เจอกับวันดีอาจจะทำให้ได้รู้เรื่องพินัยกรรมก็ได้ แต่จะทำอย่างไรกันดีทำให้ยายดวงตัดสินใจที่จะพาตัวย่าบุหงาออกมาจากบ้านโดยที่มณีจันทร์ไม่รู้ ยายดวงได้พาย่าบุหงาออกมาพบกับวันดี ย่าบุหงาแม้จะเป็นอัมพาตพูดไม่ได้แต่ก็จำวันดีได้ สายตาของย่าบุหงาตื่นเต้นดีใจมากและมีความหวังที่จะให้วันดีช่วยให้ครอบครัวของย่าบุหงาที่ถูกพวกของมณีจันทร์ยึดไปนั้นกลับคืนมา วันดีเข้าไปกราบขอโทษย่าบุหงาที่เธอผิดเอง เพราะไม่ได้อ่านจดหมายที่ปู่มนูนเขียนมาทำให้ต้องเกิดเรื่องมากมายแต่วันนี้วันดีจะช่วยไกรสรและย่าบุหงาให้ได้เพื่อทวงทรัพย์สมบัติคืน วันดีสอบถามถึงที่ซุกซ่อนพินัยกรรมของปู่มนูน ย่าบุหงาพยายามจะส่งสัญญาณอีกครั้งซึ่งวันดีและยายดวงทุกคนจะต้องแปลความหมายให้ได้ ตั้งแต่ที่เหมหงมาทำงานที่โรงงานน้ำพริกมณีจันทร์ ทำให้สิงห์ได้รู้จักและเริ่มคุ้นเคยกับสินชัยและปู่บุญสมมากขึ้น เมื่อในวันหนึ่งสิงห์และตรีภูมิได้ไปที่บ้านดอกไม้และได้เจอกับสินชัยและปู่บุญสม บังเอิญสิงห์เห็นสินชัยกำลังดูรูปทำให้รู้ว่าสินชัยตาบอดสี สิงห์ยิ้มและร้องทักสินชัยว่าเขาเองก็ตาบอดสีเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นมาแต่กำเนิด สินชัยและปู่บุญสม มองหน้ากันรู้สึกเอะใจเพราะโรคตาบอดสีเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจึงสงสัยว่าสิงห์อาจจะไม่ใช่ลูกของมณีจันทร์กับไกรสรแต่จริงๆแล้วสิงห์อาจจะเป็นลูกของเขากับมณีจันทร์ ติดตามกันได้ชะตาหงส์ใน EP ที่ 7 ถึง EP ที่ 11 ในวันจันทร์ที่ 24 มีนาคมจนถึงวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนี้ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ